สวัสดีค่ะน้ำมามีนะคะจากเว็บไซต์ www.mamipedia.com ค่ะ วันนี้ที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือผ้าอ้อมเด็ก Huggies Ultra Pants นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูว่า ผ้าอ้อมเด็ก Huggies ที่มาพร้อมสโลแกนว่าบางกระชับซึมซับดีเยี่ยมเนี่ยดียังไงนะคะ มาที่คุณสมบัติแรกก่อนเลยก็คือเรื่องของความบาง ทีนี้จะเอามาให้ดูทั้ง2รุ่นนะคะ ก็คือเป็นรุ่นของน้องผู้ชายและน้องผู้หญิงนะคะ รุ่นที่เอามาก็คือจะเป็นไซส์ M ที่น้องมีน้ำหนักตัวประมาณ 8-12 กิโลกรัม มาดูของน้องผู้ชายก่อนเลยค่ะ ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลย มีพี่หมี2ตัว ใน1ห่อนะคะ จะมีลายหมีที่ไม่เหมือนกันนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยแบบนี้นะคะ สีฟ้า ส่วนของน้องผู้หญิงก็แน่นอนต้องเป็นสีชมพูฟรุ้งฟริ้งมากนะคะ มี2ลายเหมือนกันนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นี่ทาสีเล็บมาเพื่อให้เหมาะกับตัวผลิตภัณฑ์เลยนะเนี่ย นี่คือเรื่องของความบางนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูความบางกันอีกรอบนึง นี่แกะออกมาจากห่อจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนเรื่องความกระชับนะคะ จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความบางด้วยเหมือนกัน ก็คือเมื่อน้องใส่ผ้าอ้อมที่บางนะคะ ก็จะกระชับเข้ารูปเข้ากับตัวน้องได้ค่อนข้างดี หรือเราจะพูดว่าผ้าอ้อมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายเด็กเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นผ้าอ้อมที่บางและกระชับเนี่ยจะมีผลต่อพัฒนาการของน้องด้วยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งสโลแกนที่ว่าไว้ก็คือเรื่องซึมซับดีเยี่ยม เดี๋ยวเราจะไปเทสเรื่องการซึมซับของน้องกันค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะมารีวิวอีกหนึ่งคุณสมบัติสำคัญของผ้าอ้อม Huggies Ultra Pants นะคะ ก็คือเรื่องการซึมซับดีเยี่ยมนะคะ เดี๋ยวน้ามามีจะทำการทดสอบให้ดูโดยใช้ไซส์ของน้องผู้หญิงนะคะผ้าอ้อมเด็ก Huggies เปรียบเทียบกับผ้าอ้อมเด็กอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ